สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกับขวัญนะคะ ในชีวิตเรียบง่ายบอกเลยว่าชีวิตขวัญนี่ง่ายง่ายวันหยุดแบบนี้ขวัญจะพาพี่น้องมาดูเมนูอาหารการกินของขวัญละค่ะ นี่เลยขวัญมี เห็นไหม มีมะละกอค่ะกินไปแล้ว <laughs> นะคะ ขูดขูดเอามาขูดขูดไม่ต้องตำส้มตำเลย กินง่ายๆนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ มีผัก นี่ใครรู้จักบ้างยอดมะยมเห็นไหมคะ นี่กินสดๆเลย กินเป็นไหมพี่น้องเอ้ยนี่ยอดมะยมนะคะ พลังชีวิตสูงๆนะคะ อืมผักกินยอดมะยม อืม แล้ววันนี้นะคะ ขวัญก็จะนำเสนอเมนู นึ่งเห็ดนี่เองเห็นไหมคะ เดี๋ยวขวัญให้ดู วันนี้ขวัญนึ่งเห็ดใส่ผักหวาน แล้วก็ ใส่ยอดมันนะคะ ใส่ดาวดอยปืนนกไส้ด้วยค่ะ ใส่ผักหวานนะคะ นี่ขวัญให้ดูนึ่งเห็ดของขวัญนะว่าน่ากินไหมโอ้ขวัญขวัญใส่หอมแดงด้วยนะคะ อืมให้ดู นี่เลยนึ่งเห็ดของขวัญ ยกยังไงดีนะ <laughs> นี่ค่ะ นี่เห็นไหมเห็นนึ่งเห็ดขวัญไหมนะคะ นะ ตอนเห็ดขวัญก็เอาเห็ดไปล้างพอดีพี่ที่วัดให้เห็ดมานะคะ ขวัญก็เอาเห็ดไปล้างวิธีทำง่ายแสนง่ายนะคะ ขวัญก็เอาเห็ดไปล้างให้สะอาด แล้วก็มาขยำกับเกลือนิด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 แล้วแต่พี่น้องจะปรุงใส่ซีอิ๊วหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าจะไม่มีเนื้อสัตว์นะขวัญขยำเกลือเป็นหลัก แล้วก็ใส่ใบแมงลักนั่นเองค่ะ ใบแมงลักก็คือผักอีตูบ้านเฮานั่นแหละค่ะ เอามาใส่ใส่ใส่ให้มันหอมนะคะ ถ้ามีใบบักกูดนะ มีใบบักกูด มีตะไคร้ก็ใส่ลงไปค่ะ <laughs> ถ้าเป็นสมัยกินเนื้อสัตว์ก็จะเป็นนึ่งปลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอเราไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว เราก็จะมากินนึ่งเห็ดแบบนี้ละค่ะ นะคะ ใส่ผักหวาน ใส่ปืนนกไส้ ใส่ยอดมันค่ะ โอ้ยแล้วพี่น้องไปทำน้ำจิ้มนะ จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มอะไร บอกเลยว่ากินกับข้าวเนี่ย อืม อืม กินได้เลยค่ะ อันนี้ก็เมื่อกี้กินกับน้องบุญแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะแบ่งปันให้อดีตพ่อบ้านกินด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ชีวิตง่ายๆ เห็นไหม เราไม่ต้องทำอะไรมาก ถ้าพี่น้องเพาะเห็ดเองก็เพาะเลยนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้เราอยู่ได้ อยู่ได้ กินง่าย กินสะดวก ปลอดภัย ประโยชน์สูง ประหยัดสุด แล้วพบกับขวัญคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง กินข้าวเราไปไปกินข้าวนำกันเด้อ <laughs> บ๊ายบายค่ะ